ไม่เข้าไปบริจาค
ไม่มีคนเข้าไม่มีใคร
ไม่มีใครกล้าเข้าบริจาค
ที่ปีที่แล้ว
ปีล่าสุดปีล่าสุด
ปีล่าสุด
ที่แล้วนี่แหละ คือ
อะไรกันเยอะแยะ ที่รังลงมายังล่ะ
ไม่เก็บของก่อนนะ
จะขึ้นไหม
เดี๋ยวรอพี่รังมาดิเดี๋ยว
ตีน่าลงมา
เราก็
ตีน่ารู้สึกลงมาตอนเล่นคอนเสิร์ตก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยลงจาก เที่ยงพี่โอ
ฉันต้องมีเวลา
แต่ในรูปที่พี่อ้อยเขาลงอ่ะหลายคนอยู่ เยอะอยู่อยากถ่ายกับรถด้วยรถด้วยอ่ะ
ถ่ายเดี่ยวไปแล้วก็คือไม่มีใคร อ่ะไปเลยใครอยากเข้าเข้าไปเลย
เข้าอะไร
เข้าไหม
ถ่ายรูปได้
ไปดิ
เข้าไป
เข้าไปเข้าไป
ถ่ายรูปได้ไหมคะ ไปเลย หอบเต็มเลยเอาแกถือ เออ
เข้าคิวเลย
หาเจ๊ไปหน้าหันหน้าที่ไม่น่าออกนะ
ปะเหรอ
ถ่ายแล้ว แล้วก็ถ่ายแล้วเดี๋ยวแจกให้พี่แจก
ให้อีสานเอง
ฮะ ไม่ใช่ถ่ายรูปแล้ว เราไม่ถ่ายไอ้นี่ไง
อยู่ดีๆไปดี
ไม่ไม่ไม่
แยกกันทีเดียว
หลังจากนั้นนะมัดเข้าใจป่ะ
ไม่ถ่าย
ติ๊บอะสี่รอบได้รอบ
ห้ารอบ
บ้ารอบแรกเลยรอบแรกได้เลยแต่พอรอบต่อไปก็ไม่ได้แล้ว
แสดงว่าไม่มีใครกล้าถ่ายเรา
จะได้ถ่าย
ใครถ่ายไม่มีใครก็ไปถ่าย
เออก็เลยงงไง
ทำไมเออ
เราเราก็เลยงงไง ทำไมไม่ถ่ายเขาเราเลย
ไม่ไม่ไม่น่าได้เหมือน
เราเป็นเจ้าหน้าที่เราเข้าได้
ไม่เหมือนกัน
เก็บของจะได้ไปทำงาน
ไปเถอะ ไปแล้วนะ
เอ้า
เดี๋ยวเก็บให้
นนท์ของมา
อย่าอย่าลืมอย่าลืมถ่าย
เดี๋ยว เก็บรูปให้
ใครครับ
ตีนา
เจ๊ถ่ายกับพี่โรสแล้วนะเมื่อกี้พี่โรสเฮ้ยเดินเดินสวนเดินสวนพี่จี๊บเอาอันนี้ไปด้วย
เห็นมะม่วงมะม่วงอร่อยป่ะเฟรม มะม่วงอร่อยป่ะเฟรมเปรี้ยวเปล่า มะม่วงเปรี้ยวป่ะ จะไม่ได้ไปด่าถูก มันเรื่องกลัวมันเรื่องไม่ดี
ไม่อยู่ไกลจังครับ ใกล้ๆหน่อย
แล้วแล้วนี่รออะไรอ่ะ
ไปเสร็จ
ไปเสร็จอ๋อ
มาโชว์ตัว
อ๋อเราเราเราไปเสร็จ ไปเสร็จน่าจะไปเสร็จมั้งเพราะว่าจะได้เอาไปเสียภาษีโอ้ยภาษีไม่ได้ยื่นเลยอ่ะ
บอกแล้วบอก
ไม่ทันแล้ว ฉันยังไม่ได้ยื่นเลย ยังไม่ได้ยื่นเลย
เดี๋ยวโดนเก็บย้อนหลังแน่
เออซวยไปไง หลังก็เอาอ่ะเด็ดดูเด็ด
เบื้องหลัง
เบื้องหลัง